สวัสดีครับนักเรียน ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ครูก็จะมาสอนในเรื่องของอารยธรรมอินเดียในประเทศไทยนะ สำหรับอารยธรรมอินเดียในประเทศไทยที่เข้ามาก็จะเข้ามาในเรื่องของศาสนานะครับ เช่น ศาสนาพุทธ ศาสนาฮินดู ศาสนาซิกเป็นต้นนะครับ นักเรียนก็คงจะสังเกตได้นะฮะว่า ศาสนาเหล่านี้นะเข้ามาประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีอิทธิพลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยเป็นอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะศาสนาพุทธของเรานะก็เข้ามา มากเลยนะครับ นอกนั้นก็ยังมีศาสนาฮินดู ศาสนาซิกนักเรียนเคยเห็นแขกโพกผ้าไหมครับ อันนั้นแหละครับก็เรียกว่าศาสนาซิกนะครับ สำหรับข้อที่2ก็คือในเรื่องของภาษา เช่นภาษาบาลีสันสกฤตนะฮะอย่างเช่นคำว่า บิดา มารดา นมัสการเป็นต้นนะครับคำเหล่านี้นะก็มาจากทางด้านศาสนาเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับในเรื่องสถาปัตยกรรมนาฏศิลป์และวรรณกรรมนะก็อย่างเช่น ในเรื่องของรามเกียรติ์นะครับ ซึ่งมีต้นกำเนิดจากประเทศอินเดียนะครับนาฏศิลป์ก็เช่นเดียวกันนะครับ สถาปัตยกรรมอย่างเช่นสิ่งก่อสร้างทั้งหลาย ซึ่งประเทศไทยเราก็ได้นำมา เป็นสถาปัตยกรรมที่อย่างเช่น โบสถ์ของศาสนาฮินดูนะฮะ หรือก็ศาสนาซิกนะครับ แถววัดสุทัศน์นักเรียนไปเดินดูได้เลยนะครับ ก็จะมีแหล่งของศาสนาฮินดูและก็ศาสนาซิกอยู่มากเลยนะครับ สำหรับในเรื่องด้านอาหารนะฮะอาหารอินเดียที่เข้ามาในประเทศไทยนะครับ ที่เรารู้จักกันดีก็คือโรตีนะครับ แกงมัสมั่นมัตตบะเป็นต้นนะครับนักเรียนเคยกินไหมครับอาหารเหล่านี้นะก็เป็นอาหารอินเดียแท้ๆเลยนะครับ สำหรับในหัวข้อที่2ก็คืออารยธรรมจีนในประเทศไทยนะฮะ สำหรับอารยธรรมจีนในประเทศไทยที่เข้ามาก็อย่างเช่นศาสนานะครับ อย่างเช่นศาสนาขงจื้อลัทธิเต๋าลัทธิเชน เช่นการไหว้เจ้าเป็นต้นนะครับ เช่นศาสตร์จีนเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ก็เข้ามามีบทบาทในสังคมไทยเป็นอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็ด้านภาษาจีนในประเทศไทย อย่างเช่นเราใช้กันอยู่อย่างเช่นเก๋งก๋วยเตี๋ยว ติ่มซำยี่ห้อ กวางตุ้ง เจ๊งเป็นต้นนะครับ นี่คือภาษาจีนนะฮะสำหรับสถาปัตยกรรมนาฏศิลป์และวรรณกรรมนะครับ อย่างเช่นศาลเจ้าต่างๆนักเรียนจะสังเกตเห็นในรูปนะฮะเป็นสถาปัตยกรรมจีนนะครับนาฏศิลป์ก็คือเช่นงิ้วนะฮะวรรณกรรมก็เช่นในเรื่องของสามก๊กนะครับเป็นต้นนักเรียนก็ไปดูได้นะครับ แล้วก็การแต่งกายนะฮะการแต่งกายก็นักเรียนเห็นการแต่งกายแบบจีนในประเทศไทยเยอะแยะมากเลยนะครับสำหรับอาหารจีนนะครับข้อที่ 4 อย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวนักเรียนเคยกินไหมครับก๋วยเตี๋ยวติ่มซำซาลาเปาขาหมูหอยทอดอส่วนเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คืออาหารจีนล้วนๆเลยนะฮะคุณครูก็ชอบกินมากโดยเฉพาะหอยทอดนะครับสำหรับนักเรียนเคยกินก็เล่าสู่กันฟังนะฮะสรุปนะครับอารยธรรมอินเดียและจีนเนี่ยได้เข้ามามีบทบาทในสังคมไทยมาช้านาน จนเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยไปแล้วนะครับ นักเรียนก็สังเกตดูในวิถีชีวิตของคนไทยเรานะฮะแล้วก็แบบฝึกหัดนะครับ ให้นักเรียนเปิดหนังสือสังคมนะในหน้า 210 และ 211 นะครับ อย่าลืมทำนะครับนักเรียนเรามาเรียนออนไลน์กันนะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้เห็นหน้าครูนะฮะเพราะว่าไม่สะดวกนะครับ เอาได้ยินเสียงแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ